สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bus Station เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนนะครับไปดูเกมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้เปิดให้โหลดแค่ Android นะครับผม แล้วก็เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าจอเกมเรียบร้อยแล้ว ชื่อเกมชื่อว่า Shadow Knight นะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าระบบต่างๆภายในเกมนั้นเป็นยังไงนะครับ เคล็ดลับอัศวินทุกตนมีอัตราเอาอ่านไม่ทัน อะไรวะเนี่ย นี่ไง อันนี้เป็นตัวที่เราจะต้องบังคับนะครับผม เนี่ยมันก็จะมีไกด์บอกนะครับว่าให้เราคลิกตรงนี้นะ เห็นไหมด่าน 1-1 ก็คือทำตามเงื่อนไขนะครับให้ได้3ดาว ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่แปลกนะเกมเนี่ย แบบว่าเป็นภาพมืดๆน่ะแล้วก็ให้เราลุยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แปลกดี เผื่อใครอยากหาไว้เล่นแบบคลายเครียดนะครับฆ่าเวลานะครับเกมนี้โอเคเลย ลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะครับผมบังคับอันนี้ไม่ได้แป๊บหนึ่ง ได้แล้วนะครับ นี่นะครับก็กดเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปุ่มฟันจะอยู่ตรงนี้นะปุ่มฟันแล้วก็ฟัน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 นี่ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้พุ่งนะครับอันนี้พุ่งเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันมีสอนด้วยนะเห็นไหม เห็นไหม กดซ้ายมันก็จะไปซ้ายนะครับกดตรงนี้มันก็จะเป็นการฟันเห็นไหม แต่มันดูวิ่งช้าๆนะนี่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 โอ้โหมีการฟันเป็นคอมโบนะผมถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย นี่ แต่มันเหมือนวิ่งแบบเหยาะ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 ยังไงไม่รู้นะ ไอ้จะเชื่อเชื่อ จิเจเจเจทำอะไรข้าไม่ได้หรอกบอสกำลังมานะครับ นี่ โอ้ทำไมผีมันตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ โอ้โห คอขาด <laughs> ผ่านยัง เฮ้ยผ่านนะครับได้3ดาวเลยเห็นไหม ก็โอเคนะ โห level up ด้วย อะไรเนี่ยอ๋อ level up นะครับ status ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเห็นไหม แต่เพื่อดำเนินการต่อ เฮ้ยได้ skill ใหม่มาด้วยนะครับ โนอากวาดดาบจากด้านล่างขึ้นมาน็อกเอาท์สตู อ๋อ210% นะครับความเสียหายเยอะนะเนี่ย Exploder สามารถสร้างความเอาอ่านไม่ทัน ไปเร็วจังเลย อันนี้น่าจะเป็น สอน ระบบต่างๆภายในเกมนะครับผม แอชลีย์ คืออะไรอ่ะ อ๋อมีปลดล็อกตัวละครด้วยนะครับผมท่านผู้ชม เห็นไหมเป็นตัวละครผู้หญิงด้วย สามารถเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงได้ด้วยนะเนี่ย ผมมีคลิกให้เปลี่ยนฮีโร่ด้วย อันนี้กระโดดนะครับนี่ดูแล้วนี่ น่าจะเป็นกระโดด อ๋อมีเขาบอกให้เปลี่ยนตัวนะครับเห็นไหมวิธีเปลี่ยนฮีโร่โอ้ตัวผู้หญิงยิงได้นะครับโอ้ โหนี่กระโดดเห็นไหม อ๋อถ้าจะเปลี่ยนคืนเห็นไหมมันมี cooldown ด้วย โช โอ้มีหมุนตัวนับนี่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  อ๋อนี่ไงกระโดด2ครั้งนะครับปื๊ดปื๊ดโอ้โห โจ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 เอาโจ อะไรเนี่ยมีแดดด้วยนะครับ แดดกดยังไงเนี่ย อ๋อตัวนี้แดด มาเลยมาเลยมาเลยนี่แน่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 นี่นี่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าตัวผู้ชายดีกว่านะครับผม ดูท่าแล้ว ผู้หญิงมันแบบ ไม่ชอบยิงเท่าไหร่นะครับชอบฟันมากกว่านี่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 มันได้ อารมณ์กว่านะครับตัวผู้ชาย มาเลยมาเลยนี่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  นี่นี่นี่ เอา <laughs> อันนี้ถ้าไม่ตายนะนี่ใช่ไหมนี่โอ้มีสอยนะครับมีสอย อ๋อพอเรากดใช้แล้วมี cooldown ด้วยนะครับเห็นไหม เอาบอสกำลังมาอีกแล้วนะครับ นี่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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่ อ๋อนี่ไงบอส โหนึกว่าโชริวเคนนะครับผม ตายแล้วเหรอ เอาทำไมได้2ดาวอ่ะ ทำลายสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ คืออะไรอะสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ อ๋อได้ skill ใหม่ของตัวผู้หญิงมาด้วยนะครับผม อ๋อนี่ไงมันเปิดให้เราใช้ระบบภายในเกมแล้วนะครับผม กิจกรรมมีอะไรบ้างชุดสูทอ้าวเติมเงิน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นสุ่มกาชานะโอ้มีสุ่มฟรีด้วย ของฟรีเราก็สุ่มไปนะครับผม นี่ได้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ดาบเหรอ อันนี้ก็ฟรีนะ นี่ไงได้อะไร โอ้น่าจะเป็นแรนะครับนี่ถ้าสีฟ้าๆนี่ไม่รู้นะผมเดา มีม่วงด้วย นี่เขียวแก้วมรกตนะครับ กาชารูน อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ก็เปิดไปก่อนนะครับ แต่คิดว่าเกมไม่น่าจะมีอะไรลึกลับซับซ้อนหรอกก็แค่ตะลุยด่านไปธรรมดานะครับ แต่ผมว่าโอเคนะมีคอมโบมีอะไรให้ทำด้วยเยอะแยะดี อะไรอ่ะ อ๋อ HP เพิ่ม คุณมีดวงจิตไม่พอ ทักษะ ระดับที่ต้องการ อัปเกรด ระดับที่ต้องการ3อันนี้คลัง สวมใส่นะครับ ต้านทานเวทมนต์ แล้วใส่ยังไงอ่ะ ใส่ยังไงเติมเนี่ยเหรออ๋อไม่ใช่ รูนอ้าวไม่ใช่ อุปกรณ์อ๋อกดที่อุปกรณ์นะมันก็จะเด้งไป อันนี้ใช้อยู่เนาะ ไอเทมสำหรับแอชลี่อ๋อของแอชลี่ สำหรับลูเซียสเหรอ คือใครอะลูเซียสไม่รู้จัก รูนนี่ไว้ใช้ทำอะไรอะ ไว้ตีบวก อ๋อไว้ตีบวกนะครับ ติดตั้งรูนบวก15เกาะ คืออะไรอ่ะ งง ภารกิจ ก็จะได้ของเห็นไหม อันนี้เป็นภารกิจประจำวัน ถ้าเราทำครบนะเราก็จะได้พวกนี้ครบนะ แป๊บเดียวได้เพชรมา 1,100 แล้ว ลงทะเบียนล่วงหน้ารางวัล นี่อะไร รางวัล login ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็เข้ามา login ก่อนนะครับอันนี้เป็นรางวัล login นะ หมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วเราก็ไปลุยด่าน เนี่ยด่าน2ทำไมเราได้แค่2ดาวอะทำลายสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่คือตรงไหนวะ อ๋อมันต้องใช้อันนี้ด้วยนะในการลง dungeon เห็นไหม มีแค่33อันเองนะต้องใช้อย่างประหยัดนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้สิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่มันคืออะไร ผมก็ยังไม่รู้นะ นี่ก็เพิ่งโหลดมาสดๆซิงๆเลยเนี่ย ไหนว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ จะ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 นี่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  ไหนสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ อ๋อกระโดดฟันด้วยนะครับ กระโดดฟันได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม มีทำคอมโบบนฟ้าด้วยอ่ะอย่างเลิศอ่ะ อ้าว แล้วไหนล่ะสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ ชะชะ ชัวโอ้โหมีพุ่งฟันด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่เอาเอาเอา นี่เอาเอา เอา ไหนอะสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ บอสกำลังมา นี่ไหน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 นี่แน่นี่แน่ นี่นี่นี่ ไหนอะสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ ก็ไม่เจอนะอะไรคือทำลายสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ไม่เข้าใจ เอาใหม่ดิ งง อะไรคือสิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ด้านบน เห็นละ นี่ไง นี่ไง สิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ โอ้ ผ่านแล้วนะครับทีนี้ ได้3ดาวแน่แล้ว จ้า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 นี่นี่เสย นี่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  เสยนี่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  บอสกำลังมานะครับ กลัวที่ไหน นี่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  นี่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 โช ขาดครึ่ง เลิศ3ดาวแล้ว yes เห็นไหม แล้วก็ โอ้โห level up ด้วยนะครับ Max Stamina เห็นไหม ผมถือว่าเกมโอเคนะ น่าเล่นดีทีเดียว ก็ไปตะลุยด่านเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีให้อัพ item เนาะ อัพอาวุธ มีเปลี่ยนฮีโร่ด้วยนะ เอา เดี๋ยวไปดูอีกด่านหนึ่งกันนะครับ ว่าจะโหดแค่ไหน นี่ไงมีสอนเห็นไหมโช โชโชโช นี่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 เปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงดิ จ้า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  จ้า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 นี่ ถ้าไม่ตายผู้หญิงนะครับนี่ท่านี้ไว้ทำอะไรโอ้โห อย่างสวยอ่ะ มันมีสิ่งประดิษฐ์อีกไหมด่านนี้ สิ่งประดิษฐ์ที่ซ่อนอยู่ จ้าแต่ว่าน่าจะ โอ้โหกิ้งไปด้วยฟันไปด้วยนะครับจังหวะนี้นี่ใช้ตอนศัตรูมาเยอะๆนะครับถ้าไม่ตายนางเนี่ย โอ้โหได้โอ้ อย่าตามมาดิ นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้เลือดจะหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวก่อน เอาบอสกำลังมาอีกแล้วนะครับ ตัวอะไรอีกล่ะ อ๋อนั่นไงตัวใหญ่ๆนะโอ้โหทำไมบอสมันต้องแบบว่านี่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  จบยัง yes เนี่ยด่านนี้ไม่มีอ๋อนี่ไงเคลียร์ด่านภายใน120วินาทีนะครับอ๋อแสดงว่าแต่ละด่านมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะในการผ่าน อ่ะ อะไรล่ะอ๋อแจ้งเติมเงินนะครับ ชุดเริ่มต้นอ๋อใครอยากได้ชุดเริ่มต้นก็เติมดูนะครับ นี่ไงลูเซียส มีโอ้โหเสียตังค์อีกแล้วอะ ถ้าใครชอบก็ไปโหลดมาเล่นได้นะครับตอนนี้เปิดให้โหลดเล่นเฉพาะ Android เท่านั้นนะครับ iOS น่าจะมาประมาณกรกฎาคมนะเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะ ใครจะเล่นก็สามารถโหลดได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย